คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีรุ่นที่ชาวเออเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้เนี่ยก็มาจัดกับเกมกิเลนซะหน่อยนะครับผมเกมเก่าเกมตำนานจริงๆเกมนี้บอกเลยว่าโอ้โหเมื่อก่อนในช่องเราเนี่ยเล่นเขาเรียกว่าตีคู่ตีขี้มากลับมาจองเวรเลยนะครับผมก็เล่นบ่อยมากๆเนาะแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกห่างหายไปด้วย อ่าเกมใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มันมันล่อตาล่อใจนะวันนี้ก็ตามอัตรากระแตกของเกมนี้มาในตัวกลุ่มประธานนะครับผมสนใจก็ดูกลุ่มลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผม อ่าวันนี้ทุน สองพัน บาทเดี๋ยวเรามาไวไปไวนิดนึงนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอัตราการแตกผม ตามมาช้านิดนึงเนาะสำหรับเกมนี้นะครับผมที่จริงคือเล็งไว้ตั้งแต่ตอนที่เวลาโบนัสมาแล้วแต่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรทุกนะไม่รู้จะเล่นกันเกมอะไรจริงๆ ก็เลยอ่ะ คิดได้อีกทีตัดสินใจเล่นอ่า เขาเรียกว่าคือรอ feedback ในกลุ่มแหละว่าเอ้ยเขาแจ้งมาว่ายังไงบ้างมีเกมไหนน่าเล่นบ้างอะไรเงี้ย จนสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีใครบอกอะไรเลย <laughs> วันนี้คือเงียบกันมากเงียบผิดปกติแล้วนะก็เลย เฮ้ เขาไปเล่นเกมอะไรกันวะผมก็เลยสุ่มๆมาเล่น กิเลนแล้วกันเพราะมันมีกิเลนติดมาด้วยนะครับผม <coughs> ก็ถ้าใครอยากไปตามเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวผมฝากตัวกลุ่มบรรทัดนะนะไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันไปกดลิงก์กันได้นะครับผมถ้าอยากไปตามเนาะ แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มีแค่กิเลนนะก็คือเข้ากลุ่มมาเนี่ยไม่ใช่ว่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มที่เข้าเนี่ยกลุ่มเดียวจะมีแค่เกมเดียวนะครับผมที่ผมบอกไว้ก่อนนะ ว่ามันมีหลายเกมนะครับผม <coughs> หลายเกมมากๆฮะอ่ะ มีทั้ง พี จี มีทั้งโจ๊กเกอร์มีทั้งรีแลกมีเยอะไปหมดอะเอาง่ายๆก็คือคือครอบคลุมแทบทุกเกมแหละ แต่ว่าเขาจะคัดมาว่าเกมไหนเปอร์เซ็นต์มันสูงที่สุดนะครับผมที่สุดในบรรดาเกมพวกนั้นอะก็ จะคัดเป็นอัตราการแตกเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้นะครับผม <coughs> ยังไงสิ <coughs> มาแล้วนะอุ้ยนี่แค่ combo นอกนะเนี่ยสองร้อยกว่าบาทแล้ว เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป แต่ผม ย้ำด้วยการโอ้ยสวยแล้วนะ big win สองร้อยสิบหกบาทจ้าแต่ว่ายังไงมันก็ต้องซื้อ free game อะเนาะ bet สิบไปเลยแล้วกันมา วู้ สี่ตัว โป๊ะปะเบ๊ะเบ๊ะ มาแล้วนะ ยังไงสีสวย อุ้ย <coughs> แต่ยังไม่คุ้มนะ ซื้อเจ็ดร้อยเนี่ยนู่นนะ จ่ายมาอยู่ร้อยเก้า ร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ไม่คุ้มนะ อืม ยังไงสวยดิ อุ้ย ห้าร้อยหกบาท มาแล้วนะ ก็กำไรอยู่ กำ กำไรเปล่าวะ ไม่กำไรดีแล้วนะ เมื่อกี้เรามีอยู่ สองพันหนึ่ง เนาะ แต่มันเหลือตั้งเก้าหมุนไง ผมว่าน่าจะได้อยู่ ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้จ่ายมาหกร้อยแปดสิบแล้วอะ อีกไม่เยอะแล้วนะ อู้ยังไงวายเชื่อมสวย มาดี อู้ พันหนึ่ง เอาเลยเว้ย สอง สองพันไปดี สามพันได้แน่ สามพันได้แน่แม่จ๋าซื้อฟรีรอบนี้โคตรคุ้มทุกนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท โคตรดี ของแท้ <coughs> ยังไง สี่พัน โอ้ย ก็กำไรหน่อๆเลยนะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยตอนนี้เนี่ยกำไรอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผม <coughs> โอ้แต่มันขึ้นคูณไปได้อีกอะ มันขึ้นได้อีกเยอะอะ เอาจริงๆ สี่หมุนห้าหมุนถ้าคอมโบเรื่อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแตกหมื่นก็ยังได้นะ โห ยังไง สองพันแปด สองพันแปด อ่ะ โอเค สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทก็ตีไปก็ สามพัน เถอะนะ ห้าสิบ กว่าบาทเองนะครับผมก็ ฟรีเกมรอบนี้ซื้อไป เจ็ดร้อยห้าสิบ จ่าย สามพัน โคตรสวยนู่นนะ แต่ผมว่าซื้อรอบอื่นก็ไม่น่าจะจ่ายอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเล่น ออโต้สิบ เดี๋ยวผมไปซื้อ bet อื่นแล้วกัน วันนี้ถือว่ามาเน้นฟรีซื้อฟรีแล้วกัน เพราะว่า เราไม่ค่อยจะได้ซื้อฟรีเกมไหนที่มันจ่ายดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะ อืม ไม่ใช่มาก่อนหรอก มันก็ มันก็ มันก็มีแหละ แต่ว่ามันนานมาแล้วไง จำแทบไม่ได้แล้ว อ่ะ หมดนู่นนะ หมดสำหรับ อันนี้ไปแล้วก็ผมว่าผมจะซื้อเบ็ด โห สองพันสองหรอ อ่ะไหว มา ไหวแน่ๆ สองพันสอง ยังไงสิ ไม่ต้องลุ้นแล้ว ไม่ต้องลุ้นแล้ว ไป อ่ะ โอ้ยทุกนะ ผมว่าสวยแล้วว่ะ มันไม่เหมือน เจ็ดร้อยห้าสิบ เมื่อกี้เว้ย รอบนี้นี่คือ โอ้โห เงียบมากทุกนะ ขึ้นคูณทีละสามจริง แต่ว่าคอมโบ ไม่มี มัน มัน มันก็ มันก็แค่นั้นนะ คือต่อให้เขาเรียกว่าคูณบวกทีละสิบเนี่ย แต่ถ้าไม่มีคอมโบเลย มันก็ไม่จ่ายอยู่ดีอะ ดูดิ ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วนะ ผมกดมือแล้วกัน กดมือแล้วกัน <coughs> ไป สวยงาม <coughs> ยังไง ยังไง ขอคอมโบเหอะนะ คอม ที่จริงคอมโบนอกเนี่ย กิเลนก็สวยนะนะ ถ้าใครที่เคยเล่นมาก่อนเนี่ย จะรู้เลยว่า คอมโบนอกกิเลนเนี่ย ตัวสวยๆเขาก็เยอะนะ แต่ตัวที่ผมจำแบบฝังใจเลย ตัวที่จ่ายแบบดีสัสๆเลยนะ ผมให้ อ่า เป็นผักกาด <laughs> ผักกาดมัดนี่แหละนะ ผมเรียกผักกาดจอนะ แต่ไม่รู้มันคือผักอะไรนะ ก็ ก็พูดตามที่แบบ เออ เห็นนะ พูดไปเรื่อยนั่นแหละนะ เอาง่ายๆ ก็นั่นแหละ จ่ายโคตรดีนะ คือถ้ามันเรียงกันเป็นแถวแบบ ยาวๆอ่ะ โอ้โห คือเคยได้แบบคอมโบเดียวก็ห้าหกพันเจ็ดพันนะนะ คือ ทุกคนถามว่า เอ้ย เอ้า มันแปลกตรงไหน มัน มันก็เล่นเบ็ดสูง มันก็มีโอกาสจ่ายสูงอยู่แล้วนี่ แต่มันไม่มีคูณนะ เกมนี้มันไม่มีคูณนอกนะ มันมีคูณแค่ในฟรีเกมนะครับผม ก็คือ จ่ายดีไม่ดีไม่รู้แหละ แต่รู้ว่าแม่ง คือมึงจ่ายสูงสัสๆอ่ะ ไม่มีคูณอ่ะ ถ้ามีคูณมันจะขนาดไหนอะทุกนะ คิดเอา อ่ะ ผมซื้ออีกรอบนึงแล้วกัน รอบสุดท้ายละนะ จ่ายไม่จ่ายก็ อ่า ให้มันเป็น แล้วแต่ดวงเราแล้วกัน บวกคูณเท่าไหร่อ่ะ บวกคูณทีละสองเหรอตรงนั้น สามอ่ะ เพราะว่ามัน มัน มันบวกคูณหนึ่งมาเลยเนาะ อืม <coughs> โห ไม่น่ามาเลยว่ะโทษนะ ไม่น่าหลงเข้ามาซื้อเลยตอนนี้ ไม่น่าเลย ชิบหายแล้ว โอ้โห โอเคแหละทุกคน <coughs> จบแล้วนะ จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด้วย โอเค หกร้อย แม่งซื้อ สองพัน จ่ายหกร้อย คือเมื่อกี้เราซื้อ เจ็ดร้อย จ่าย สามพัน แต่ซื้อ สองพัน จ่าย หกร้อย เจ็ดร้อย เออ เว้ยเฮ้ย แม่งลุงนี้ซื้อ เจ็ดร้อย เหมือนเดิมก็ดีแล้วนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม อ่า กิเลนนะครับผม ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม